คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม นี่ฮะวันนี้เราพาออกหมายยิงปลานะครับ มากับ น้าเอกกับน้า ตินะครับ วันนี้น้าเอกพามายิงปลาหมายใหม่นะ โหทางเข้ามารถเคี้ยวมาก <laughs> จำทางไม่ได้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ <laughs> ยังไงก็ ท่านไหนที่ติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนสองเลด้วยนะครับผม วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่ายังไงก็ ลองติดตามกันดูนะครับ โอเคครับผม ตรงนี้ก็เป็นเขตแม่น้ำปลาจีนเนี่ยฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาที่ใหม่ มาลองดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ข้างนอกนี่ก็จะเป็น ผักเขียววานะ ล้อมกอไผ่เอาไว้นะครับ แล้วเราก็มานั่งซุ่มในกอไผ่เนี่ย ทำเลดีมากเลยนะครับ น่ามีตัวมาก นะเข้ามาแล้ว ตัวเล็กครับ ปลาแรดนะ เข้ามาสองตัว ตัวเล็ก เรายังไม่ยิงนะ ประมาณไซส์ประมาณครึ่งโลนะ เดี๋ยวเรารอดูตัวใหญ่ก่อนนะยังไม่ยิงนะ โอ้ น่าจะเป็นไอโดนะหุบอยู่ข้างนอกครับไม่ยอมเข้ามา ฟังจากเสียงก็น่าจะไซส์น่าจะพอสมควรนะ ฟังจากเสียงฮุบเหยื่อเนี่ย ปลาแรดพี่ปลาแรด โดนแล้วครับ นี่ฮะ โดนแล้วครับไอ้แรดครับ นี่ฮะ โดนแล้วครับไอ้แรดไอ้แรด ดึงขึ้นมาเลย โอ้ ไซสวยนะนี่ฮะ นี่ครับยิงผ่านหนอกเข้าไปเลยนะ นี่ครับ นี่ยิงผ่านหนอกเลยนะ ไอ้แรดนะฮะเนี่ย โอ้ นี่ครับผม โอ้ สุดยอดนะสุดยอดครับ นี่ฮะ ไซสวยอยู่นะครับ นี่เลย นี่ นี่นะเมื่อกี้หันหน้ามาพอดีนะยิงผ่านหนอกเข้าไปเลยนะฮะนี่ครับนี่แผลดูแผล นี่ครับ โอ้ สวยอยู่นะเนี่ย นี่ครับ ไอ้แรดนะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาที่ใหม่นะครับแต่ยังอยู่ คือย้ายจุดยิงจุดใหม่นะแต่ยังอยู่ที่เดิมนะยังอยู่หมายเดิมอยู่นะ แต่ว่าเราย้ายจุดยิงนะครับเพราะว่า ตรงนู้นปลามันอาจจะตื่นนะนั่งดูอยู่แป๊บหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ปลาก็ยังไม่เข้าก็เลย ต้องขอย้ายที่มาตรงนี้ดีกว่านะครับเพื่อ ตรงนู้นปลามันตื่น นี่ เมื่อกี้เสียดายนะครับ ตอนยิงปลาแรด กำลังเปิดกล้องนั่งโม้อยู่ดีๆนะฮะนั่งเปิดคลิปอยู่ดีๆ พอปลามาเห็นปลา ไปปิดกล้องซะงั้น โอ้โห เซ็งมากเลยครับน่าจะได้ช็อตสวยๆที่จริงโอ้โห ลืมพอปลามาไปปิดกล้องเฉยเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะย้ายหมายไปที่หมายใหม่นะฮะ
ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ที่เขาอะนะ
นี่ครับนี่นะเอกนตินะครับผม นี่วันนี้ผลงานของเราได้ไปหนึ่งแต้มก่อนนะครับนี่ฮะ
2 โลกว่าๆได้
โอเค
2 โล
วันนี้มา BM นะเอกนะครับรถใหญ่เข้าไม่ได้แล้วที่นี่
โตโยต้านะโตโยต้านี่ไง
โตโยต้าใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ติดอยู่
แคมรี่
ใช่ใช่เปิดประทุนเปิดประทุน
โอเคเดี๋ยวตามไปที่หมายใหม่นะครับ โดนครับโดน โดนครับโดน โดนฮะ โอ้ย มาแล้ว โอ้ขึ้นมานะ <laughs> ใจเย็นใหญ่ลากแม่งขึ้นมาตั้งกิ่งไม้เลย นี่ครับผม สวยๆนะฮะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บปลาก่อนครับ โดนครับโดนครับ โดนฮะ โดนครับ อ๋อติด โดนอีกแล้วครับ ติด นี่ฮะเฮ้ยเฮียติดอะไรวะ นี่ฮะ กลางตัวครับ เนี่ยกลางตัวเลยฮะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปปลด ฟางก่อนนะ ครับตอนนี้เราก็ย้ายหมายมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ไปซุ่มยิงปลาแรด มาได้1ตัวแล้วนะฮะ แล้วก็ไปยิงปลานิลมาได้2ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็ ช่วงบ่ายเราก็ มาซุ่มจะโดนะ มาหาซุ่มจะโดมาอีกหมายหนึ่งไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ หลังจากเราได้นั่งเฝ้าชะโดมาพักใหญ่แล้วนะ ไม่เจอตัวนะครับมีแต่ปลาอะไรวะเขาเรียก สังการาวาสอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เยอะครับ แต่ไม่เจอชะโดนะฮะ ปลาแรดก็ไม่เห็นนะครับ หมายนี้ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ มีแต่ปลาสังการาวาสนะกับปลาเสือ <laughs> นี่ ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยว เรากลับกันแล้วเดี๋ยวไป ดูปลากันที่บ้านนะครับ นี่ครับตอนนี้เหลือแต่นาติคนเดียวนะน้าเอก เข้าบ้านไปก่อนแล้วนะครับ บรรยากาศแม่น้ำเดี๋ยวไปดูก่อนกลับบ้านนะ นี่ครับ บรรยากาศแม่น้ำปะตีนตอน เย็นๆนะ น้ำกำลังลงนะแต่ว่าเรารอไม่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไป ดูปลากันที่บ้านนะครับ ครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ มาดูผลงานของเราวันนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับโหนกนูนเลยฮะ แรดนะครับ ได้3 แต้มนะครับวันนี้ ปลานิลก็สวยๆนะครับ นี่ โอเคครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ